เราจะมุ่งเน้นไปที่ Non-oil มากขึ้นครับ ร้านกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยให้เติบโตโดยประมาณ หกร้อย สาขา เพราะในมุมของรายได้ทั้ง oil และ Non-oil เรายังคงเติบโต
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ The Art Story by Asia Plus Research Team ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะชวนทุกๆท่านนะคะ มาร่วมพูดคุยกับอีกหนึ่งบริษัทนะคะ ที่ถือได้ว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในกลุ่มผู้ให้บริการสถานีบริการน้ำมันนะคะ นั่นก็คือบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน หรือว่า PTG นั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับท่านผู้บริหารนะคะ คุณพิทักษ์รัชกิจประการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท PTG ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพิทักษ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณพิทักษ์มากนะคะ ที่สละเวลาแล้วก็มาร่วมพูดคุยกับทางเราในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเกิดเราจะพูดถึงภาพรวมของบริษัทเนี่ยเราอยากให้คุณพิทักษ์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าการเติบโตของ PTG ต่อจากนี้เนี่ยในช่วง สามถึงห้า ปีเนี่ยทางคุณพิทักษ์มองว่ายังไงบ้างคะแล้วก็จะมีกลยุทธ์อะไรบ้างนะคะ ที่จะทำให้ถึงเป้าหมายตรงนั้นได้ค่ะ
ครับ ธุรกิจของ PTG Energy จำกัดมหาชนนะครับ เราแบ่งออกเป็น Oil และ Non-Oil นะครับ ในปีนี้นะครับ เราก็จะมีการขยับขยายนะครับ ในมุมของตัว Non-Oil มากขึ้นนะครับ โดยเราได้มีการตั้งเป้าหมายว่าในปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง เราอยากจะมีตัว จี พี ของ Oil และ Non-Oil อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ เท่ากันนะครับ นั่นคือมุมของในการขยายการเติบโต เราจะมุ่งเน้นไปที่ Non-Oil มากขึ้นครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของกลยุทธ์ที่จะไปถึงตรงนี้เรามองว่าจะมีตัวอะไรเป็นปัจจัยขับเคลื่อนบ้างคะคุณพิทักษ์
ครับ จากนี้ไปนะครับ เรื่องของการขยายการเติบโตเนี่ยก็เป็นของการขยายที่มุ่งเน้นในมุมของตัวธุรกิจกาแฟพันธุ์ไทย ธุรกิจ Non-Oil นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสยามออโต้แบค ในเรื่องของตัว Convenience Store Max Mart นะครับ แล้วก็มุมของตัวธุรกิจที่เป็น Non-Oil อื่นๆนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างกรณีของตัวกาแฟพันธุ์ไทย ปีที่แล้วเรามีสาขานะครับ เกือบโดยประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย สาขานะครับ แล้วก็ปีนี้เราก็มีการวางของการขยายของตัวร้านกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยให้เติบโตขึ้นนะครับ โดยประมาณนะครับ หกร้อย สาขา นั่นคือภาพของตัวร้านกาแฟพันธุ์ไทยที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับ แล้วก็เราก็วางในเรื่องของตัวร้านกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยในปี ส ห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับเราได้กำหนดไว้ว่าเราจะมีสาขาของพันธุ์ไทยโดยประมาณนะครับ ห้าพัน สาขาครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราขยับมาพูดคุยในเรื่องของกำไรสุทธิกันบ้างนะคะ ถ้าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าด้านการเติบโตของ PTG เนี่ยถือได้ว่ามีการเติบโตที่สูงมากๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามาดูในส่วนของกำไรสุทธินะคะ อาจจะเห็นได้ว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวกำไรสุทธิอาจจะยังมีอัตราการเติบโตที่ยังไม่ได้สูงมากนัก ถ้าเกิดเทียบกับตัวยอดขายหรือว่าการขยายสาขานะคะ ซึ่งปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจที่ยังอยู่ในระดับสูงอยู่ อันนี้อยากให้คุณพิทักษ์ช่วยให้มุมมองนิดนึงได้ไหมคะว่าเรามองในส่วนของตรงนี้ยังไงบ้าง หรือว่าเรามีแนวทางที่จะบริหารจัดการในด้านนี้ยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆ PTG เราเข้าตลาด ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าห้าหก ถ้าวันนี้เราก็ โดยประมาณนะครับ สิบสอง ขวบ สิบสอง ปี ซึ่งถ้าเป็นพัฒนาการของเด็กอายุ สิบสอง ปีเนี่ยจะค่อยๆ เมื่อฮอร์โมนทำงานแล้วมันจะเติบโตเร็วขึ้นนะครับ อันนี้คือมุมที่เติบโตในมุมของช่วง growth stage เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่พูดง่ายเรามีการลงทุนนะครับ มีการ ขยายสาขา เนื่องการลงทุนขยายสาขา มันก็อาจจะต้องใช้เวลา สาม เดือน หก เดือนนะครับ เพราะตรงนี้ก็จะทำให้ตัวค่าใช้จ่ายในมุมของเรื่องคนนะครับ เรื่องของค่าเช่า เรื่องของสิ่งที่เราขยายในในของการลงทุนเนี่ยมันจะเยอะขึ้น แต่ในช่วงที่ถ้าเป็น growth stage เนี่ยรายได้มันจะวิ่งมายังยังไล่ไม่ทันนะครับ กับกับการขยายของตัว สาขา แต่หลังจากนี้ที่มันเริ่มนิ่งแล้วนะครับ ตัวของค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะพูดง่ายว่าโตแต่ตัวยอดขายมันโตมา cover มากกว่า นะครับ
อืมค่ะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะคาดหวังได้ว่าในอนาคตเนี่ยภาพกำไรของ PTG ก็น่าจะเห็นการเติบโตได้ขึ้นมาอย่างไม่ยากเลยถูกต้องใช่ไหมคะคุณพิทักษ์
ใช่ครับ ก็มุมอย่างที่ผมเรียนนะครับ วันนี้จริงๆสัดส่วน non oil เนี่ยตัวกำไรขั้นต้น อย่างเช่นยกตัวอย่างกาแฟเนี่ยนะครับจะมีกำไรขั้นต้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัวน้ำมันเนี่ย ขายของร้อยบาทนะกำไรขั้นต้นเพียง ห้าหก บาทเท่านั้นเอง มัน สิบ เท่าเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มันจะดึงภาพของตัวกำไรที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต ซึ่งหลักๆแล้วยิ่งเราขยายในตัว non oil มากขึ้น ขยายในตัว non oil เร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ภาพของตัวกำไรสุทธินะครับ มันก็จะค่อยๆเติบโตขึ้น แล้วก็สัดส่วนก็จะมาจาก non oil มีบทบาทมากขึ้นครับ
ก็เชื่อว่านักลงทุนน่าจะคลายความกังวลได้ในส่วนของประเด็นนี้นะคะ พิมพ์ขออนุญาตขอเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ ถ้าเราพูดถึงในมุมของนักลงทุนกันบ้างนะคะ เรามองว่าอะไรที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะ ให้น่าลงทุนในตัวของ PTG ในยามนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราเทียบกับคู่แข่งอื่นๆในอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีความโดดเด่นกว่าในแง่มุมไหนบ้างคะ
ก็วันนี้ถ้าบอกว่าไม่ลงทุนใน PTG ก็ จะพูดว่ายังไงดีครับ เพราะทำไมรู้ไหมครับ เพราะในมุมของรายได้ทั้ง oil และ non-oil เรายังคงเติบโต ในมุมของ oil ผมใช้ว่าปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยตลาดอาจจะโตประมาณนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เราโตถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเราโตดีกว่านะครับ ในมุมของตัว non-oil เราเติบโตขึ้นตั้งเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ จี ดี พี ของเราของประเทศปีที่แล้วน่าจะประมาณนะครับ สองจุดห้า ตรงนี้ก็คือสิ่งที่ไม่ว่าเป็นรายได้ของ oil และ non-oil เราก็เติบโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาชิกนะครับ วันนี้เรามีบัตร Premier Card บัตรสีเขียวเนี่ยเรามีสมาชิกกว่า ยี่สิบห้า ล้านสมาชิก เรามีบัตรในเรื่องของตัว Max Card Plus นะครับ บัตรแดงเนี่ยกว่าล้านสมาชิก แล้ววันนี้เรายังมีบัตร Max Card Plus อี วี นะครับ ที่เข้ามาเติมเต็ม ซึ่งทั้ง Max Card Plus ที่เป็นบัตรแดงและ อี วี เนี่ยก็จะเป็นระบบ Subscription นะครับ แต่มี Benefit เกือบเกือบหมื่นบาท และสิ่งที่สำคัญเรามีวันนี้เรามีแพลตฟอร์มของ MaxMe นะครับ เพื่อจะเชื่อมโยงให้สินค้าและบริการสามารถอยู่ในแพลตฟอร์มของตัว MaxMe ได้ โดยสรุปนะครับ ทั้งยอดขายในมุมของ Oil และ Non-Oil วันนี้เราเติบโตในมุมของสมาชิกนะครับ วันนี้เราเติบโตโดยเฉพาะกาแฟพันธุ์ไทย นะครับ แล้วก็มี Autobacs เราก็จะมีการขยายสาขาอย่างเร็วและก็อย่างเยอะนะครับ
ก็ได้ยินอย่างนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะเชื่อว่านักลงทุนหลายๆท่านนะคะจะมีความมั่นใจในตัวของธุรกิจ PTG มากขึ้นนะคะและในวันนี้เราก็ได้เห็นภาพของตัวธุรกิจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณพิทักษ์นะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็แชร์มุมมองดีๆให้กับนักลงทุนในวันนี้ค่ะก็พบกับรายการ The Art Story Asia Plus Research Team ใหม่นะคะและสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ